Infinite power.
Hey what's up guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OVERZEEDTV วันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมเหมือนเดิมนะครับ อ่าบางคนถาม ไอ้เฮียพี่เมื่อวานมึงก็ไม่ได้ cast วันนี้มึงก็ไม่ cast อีกแล้วเหรอ อ่าครับวันนี้ผมจะมาอ่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับนักเลงชื่อดังในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งหลักๆมีอยู่สี่แก๊งด้วยกันนะครับ นี่เลยครับตามรูปที่เห็นนี้เลยนะครับผมแก๊งแรกนะครับ อ่ามังกรฟ้านะครับ โอ้โห ชื่อนี้ก็แบบ <laughs> แล้วก็ตามมานะครับแก๊งเดชสมิงนะครับหรือหลายคนอาจเรียกว่าแก๊งแมวยิ้มนะครับผม อันต่อมาแก๊งหงละลายนะครับ โอ้โห นี่มันหงหรือตัวอะไรคาบอะไรวะเนี่ย ครับแล้วก็แก๊งสุดท้ายโคทมินนะครับ อ่าเป็นโคนมด้วยนะครับ โคนมกำลังกินหญ้านะครับ โอเค ซึ่งชื่อแก๊งเหล่านี้นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ จากหลาย ๆ เพจครับที่ชอบลงกันแล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าไอ้เฮียมึงอายุเท่าไหร่กันเนี่ย แล้วอะไรกันเนี่ยจะต่อยจะตีกันนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะงงได้นะครับ ว่าทำไมอ่าแก๊งเหล่านี้เขาถึงได้โพสต์อย่างนี้ทำไมต้องมีการอ่าท้าทายอะไรกันเกิดขึ้น วันนี้ผมก็เลยจะมาสรุปเนื้อเรื่องย่อๆให้ฟังกันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในอ่าโปรแกรม Paint ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอ่าวาดวาดเพื่อเพื่อเล่าเรื่องราวนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผม <laughs> เข้าใจง่ายหรือเข้าใจยากขึ้นนะอ่าโอเคนะครับ เริ่มแรกนะครับ ไอ้นี่นะครับ อ่านี่ครับ คนนี้ครับชื่ออ๋องนะครับผมอ๋องนะครับอ๋องอยู่เดชสมิงนะครับ อ่าอ๋องอยู่เดชสมิงครับอึ๊บยิ้มอ่ายิ้มด้วยนะครับผม อ่า คนนี้นะครับชื่อวิชี <laughs> วิเชียนวิเชียนนะครับ คนนี้ชื่อวิเชียนนะครับ อยู่โคทะมิน โคทมินนะครับผมยิ้ม <laughs> ยิ้มด้วย โอเคนะครับสองคนนี้ถ้าทำการไฟกันนะครับ ส่วนสาเหตุหรือว่าอะไรที่ทำให้สองคนนี้มาสู้กันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมรู้แค่ว่าตอนตอนแรกเริ่มอ่ะ คืออ๋องนะครับไอ้อ๋องดีไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเนี่ย คืออ๋องนะครับ ได้สู้กับวิเชียนนะครับ แล้วผล ผลปรากฏว่านะครับผมแป๊บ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 ผลปรากฏว่าอ่าไหนวะอ๋องนะครับ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับผมนอน <laughs> นอนนอนไม่ไม่ตายนอนนอนหมดสภาพไปครับ เอื้อแลบลิ้น เอื้อนะครับผม อันนี้อ๋องนะครับอ๋อง อันนี้ อ่า วิเชียนครับ ยืนชูมือนะครับด้วยได้รับชัยชนะนะครับ นี่นะครับผม อันนี้วิเชียนนะครับผม วิเชียนยิ้มวู้ฮู้นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบผู้ชายสู้กันมันจะไม่แบบอะไรใช่ไหม แต่ว่ามันดันมีคนทะลึ่งคนหนึ่งครับ ไอ้นี่ครับ ไอ้นี่มันชื่อไอ้มิดครับ มิดนะครับผม มิดรอรอนะครับผม ยิ้ม เย่ไอ้มิดอยู่อ่า ไอ้มิดอยู่แก๊งโคทามินนะครับ โคทมิฬ ไอ้มิดกับไอ้วิเชียนอยู่แก๊งโคทมิฬทั้งคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวบางคนสับสนนะครับไอ้มิดได้ทำการถ่ายรูปช็อตนี้ไว้นะครับโอ้โหแบบ โคตรเหยียดโคตรเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอะครับนี่ครับไอ้มิดได้ทำการถ่ายรูปแชะลงไปนะครับผม แล้ว ถ่ายรูปไม่พอนะครับ อ่า <laughs> ลบแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าไอ้มิดถ่ายรูปไม่พอนะครับไอ้มิดได้ทำการอ่าเอาไปโพสต์ประจานลง Facebook นะครับโอ้โหเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอ่องมากเลยนะครับนี่ Facebook นะครับผมแล้วก็อ่าไอ้อ่องนะครับ <laughs> นอนนอนหมดสภาพครับเออนะครับผมมีมีตีนย่ำด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ต่างๆมากมายนะครับโอ้โหว่าแบบเฮ้ยไอ้อ๋องทำไมหมดสภาพงี้วะนะครับผมทำให้อ๋องนะครับเกิดเกิดความอับอายนะครับผมอ่าเดี๋ยวลบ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 นะครับ อ่าทำให้อ๋องนะครับเกิดเกิดอาการแบบอับอายขายขี้หน้านะครับอ๋องก็เลย อ่าไปหาไอ้บินนะครับผมอันนี้ไอ้มินนะครับไอ้มินกำลังอ่ายืน ยืนมอดสาวครับอันนี้สาว <laughs> แล้วสาวเฮ้ยพี่มิตรนะอะไรก็ว่าไปไอ้มิตรกำลังมอดสาวอยู่นะครับนี่มิตร อ่าอันนี้คือไอ้มิตรนะครับอันนี้คือไอ้อ๋องนะครับผมอ่าไอ้อ๋องก็มาก็ชี้หน้าก่อนแล้วชี้หน้าก่อนนะว่าเฮ้ยไอ้มิตรทำไมมึงเอารูปกูไปประจานอย่างนั้นวะนะครับผมอ๋องไม่รอช้านะครับรีบเข้าไปแบบตบกระบาลไอ้มิตรอย่างแรงครับดังพัวนะครับผมมิตรหันมาแบบ <laughs> หันมาเหมือนจะสู้ครับแต่ก็ร้องไห้ไปนะครับผมสำหรับมิตรนะครับ อ่า นะครับ <laughs> ลบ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  หลังจากเหตุการณ์ที่อ๋องได้ลอบทำร้ายมิตรไปนะครับผมด้วยการเบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งทีนะครับหรือภาษาไทยเรียกง่ายสั้นๆว่าตบเคียนนั่นเองนะครับทำให้มิตรเกิดอาการแบบโกรธนะครับผมอันนี้อันนี้มิตรนะครับโกรธอี หัวร้อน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 นะครับ อ่าอันนี้คือมิตรนะครับ มิตรโคทามินนะครับผมมิตรเกิดอาการโกรธนะครับอยากจะไปอ่าล้างแค้นนะครับ มิตรอยากจะไปล้างแค้น อ๋อง มิตรอยากจะไปล้างแค้นอ๋องนะครับ ก็เลยรวบรวมสมัครพรรคพวกนะครับ มีอ่าเอ้ยเอาใหม่ดีกว่าก็เลยไปรวบรวมพวกตัวเองนะครับก็คือโคทมินมานะครับแล้วก็ไปชวนอีกพวกนึงครับก็คือพวกสิบสาม สิบสามแมวเซานะครับ <laughs> ชื่อแก๊งหรือ <laughs> ชื่อแก๊งหรือพันแมวเนี่ยนะครับอ่ามิตรโคทมินนะครับก็เลยไปรวบรวมสมาชิกแก๊งโคทมินแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกับจากกลุ่มสิบสามแมวเซาให้มาช่วยล้างแค้นอ๋องนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลบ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 นะครับ แต่นะครับแต่แต่อ๋องก็ไม่รอช้านะครับพอรู้ว่ามิตรเริ่มสมัครพรรคพวกนะครับเพื่อมาแก้แค้นตนเองนะครับอ๋องก็เลยอ่ารับสมัครพรรคพวกเหมือนกันนะครับผมนี่อ๋องอ๋องนะครับ ก็เลยอ่าประกาศไปว่าเฮ้ยไอ้มิตรมันจะยกพวกมา ถล่มเราเว้ยพวกเรานะครับผมไอ้อ๋องนะครับก็เลยอ่าไปรวบรวมสมัครพรรคพวกแก๊งแก๊งเด็กสมิงของมันมาเหมือนกันนะครับนี่ครับสมัครพรรคพวกมาเฮ้ยไอ้มิตรมันจะมาล้างแค้นกูช่วยกูด้วยนะครับผมอ่า ตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างมีคนที่ใกล้เคียงกันนะครับผมอ่านะครับก็คือ ก็คือเขาจะทำการตะลุมบอลหรือไฟกันนะครับแต่ว่า แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเห็นว่าเออการที่เอาแก๊งสองแก๊งใหญ่มารวมมารวมสู้กันมันจะเสียศักดิ์ศรีนักเลงนะครับผมเขาก็เลยอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้อ๋อง นะครับอ๋อง อ๋องเดชสมิงนะครับอันนี้มิตรนะครับ มิตรโคทมินนะครับผมอันนี้พวกมานะครับ ก็เลยเกิดนะก็เลยทั้งคู่ครับก็เลยท้าทายกันครับว่าเฮ้ย เอาพวกมาเยอะอย่างนี้กลัวเหรอ แน่จริงมาตัวตัวกูเปล่านะครับผมมิตรไม่รอช้านะครับเลยเอาดิเอาดิเอาดินัดวันมาเลยนะครับผมแล้วทั้งสองคนครับก็ทำการอ่านัดวันกันนะครับผม อ่า จนถึงนะครับผมก่อน ก่อนวันที่ทั้งสองคนจะมาตัวตัวกันหนึ่งวันนะครับผม อ๋องได้ทำการอ่าคิดแผนที่จะเอาชนะมิตรอย่างง่ายขึ้นมาครับก็คือ อ๋องนะครับอันนี้อ๋อง อันนี้กำปั้นนะครับผม อันนี้อ๋อง อ๋องนะครับ อ๋องก็เลยคิดแผนขึ้นมาว่าจะนำอ่ายาหม่องนะครับ <laughs> ยาหม่องตา <laughs> ยาหม่องตาอ่ะลิงถือลูกแก้วแล้วกันนะครับผมอันนี้ลิงนะครับ ลิง ลิง ลิงเอ้ยลิงลิงลิง อ่าลูกแก้วลูกแก้วนะครับอ๋องก็เลยอ่าคิดแผนนะครับจะนำยาหม่องตาลิงถือถือลูกแก้วนะครับมาทานะครับมาทาที่มือตัวเองนะครับให้เต็มเต็มนะครับผมอันนี้เอามาทาที่มือนะครับเสร็จปุ๊บตนเองก็จะอ่ารอจังหวะที่มิดเผลอนะครับเอายาหม่องป้ายตามิดนะครับแล้วก็จะได้อ่าชนะมิดอย่างง่ายนะครับเรียกได้ว่า จี จี Easy กันเลยนะครับผม แต่นะครับแต่ยังไม่จบนะครับผม ไอ้อ๋องมันโพสต์แผนเอายาหม่องป้ายที่ที่กำปั้นนะครับมันดันไปโพสต์ลง Facebook ครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยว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 อันนี้เฟซอันนี้ Facebook นะครับ อ่าอันนี้ก็คอมเมนต์รูปภาพนะครับก็จะมีรูปยาหม่องนะครับไอ้ไอ้มิตรก็จะโพสต์วันว่าเดี๋ยวกูจะเอายาหม่องป้ายที่มือแล้วรอไอ้มิตรเผลอจะป้ายที่ตามมิตรนะครับผมแต่มันพีคตรงที่ปุ่มกดไลค์ครับปรากฏว่าไอ้มิตรมันมากดไลค์ตรงปุ่มนี้ด้วยนะครับผมทำให้แผนนี่แตกเลยนะครับเดี๋ยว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  ลบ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 นะครับหลังจากที่อ่าแผน แผนของอ่าไอ้อ่องมันแตกนะครับผมทำให้ไอ้มิตรนะครับเกิดอาการแบบ เริ่มแบบเยาะเย้ยถากถางออกนะครับเฮ้ยอะไรวะไอ้ลูกแง่นะครับผมเดี๋ยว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 วาดวาดไม่เสร็จนะครับ ไอ้มิตรนะครับอันนี้อ่องนะครับอันนี้อ่องเดินสบายเป้ไปโรงเรียนปกตินะครับผมเดินก้มหน้าก้มตานะครับติ่มติ่มนะครับอ่องนะครับ อ่าไอ้มิตรก็เลยแบบประมาณเยาะเย้ยถักถางครับว่าเฮ้ยอะไรวะไอ้ลูกแก่ไม่กล้าสู้กูตัวตัวเอาอย่างบอกว่าแป้ตาดูเล่แผลที่เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเขาปัญญาอ่อนนะครับผมทำให้อ๋องแบบ เกิดอาการแบบอับอายขายขี้หน้ารอบที่สองนะครับผมทำให้อ่า <laughs> ตับตับตับทำให้อ่าเดี๋ยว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 อ่านะครับผมอ๋องเฮ้ยเฮ้ยกดกดอยู่กดอยู่กดอยู่ไอ้เศร้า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  ครับอ๋อง อ่านะครับ อ๋องก็เลยแบบเศร้าครับร้องไห้เสียใจนะครับว่าเออแบบแผนแตกอะไรงี้ครับแผนวางมาแยบยลทำไมแตกง่ายๆนะครับผม อ๋องก็เลยไม่รู้จะทำไงครับก็เลยอ่าโทรเรียกพี่ตัวเองมาครับเอาเว้ยนะครับผมโทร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 นะครับผมก็เลยอ่าอ๋องก็เลยเล่าเรื่องให้พี่ฟังทั้งหมดนะครับว่า เออพี่โดนไอ้พวกโคทมินมันทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมก็อ่าใส่ไข่อะไรไอ้มิตรไอ้วิเชียนอะไรไปที่อยู่แก๊งโคทมินทั้งหมดนะครับผมอ่าทำให้พี่ของอ๋องนี่โกรธมากนะครับผมพี่ของอ๋องก็เลยอ่าขับรถมอเตอร์ไซค์ครับมาที่โรงเรียนนะครับผมอ่าแป๊บแป๊บแป๊บอันนี้คือโรงเรียนนะครับผมสคูล เอ้ย H O O L นะครับผมอันนี้โรงเรียนอันนี้ก็อ่าถนนทางเข้าปกตินะครับอันนี้พี่ของอ๋องนะครับพี่ของอ๋องนะครับชื่อว่าสุราษฎร์นะครับผม <laughs> สุราษฎร์ <laughs> อ่าอันนี้พี่ของอ๋องครับชื่อว่าสุราษฎร์นะครับมีหนวดเล็กน้อยนะครับผมเพื่อความสวยงามครับเฮ้ยใครมารังแกน้องกูวะนะครับผมอ่าขี่รถมานะครับผมอันนี้รถนะครับขี่รถมาถึงเรียนเอสนะครับผมแต่นะครับสุราษฎร์ก็ดันไปเจอไอ้สองคนนี้มันเดินด้วยกันนะครับ อ่านะครับ ดันไปเจอไอ้วิเชียนนะครับผม วิเชียนนะครับเป็นคนที่ต่อยไอ้อ๋องคนแรกนะครับ ดันไปเจอไอ้วิเชียนนะครับ กับไอ้สันติสุขนะครับผมสันติสุขนะครับ อ่าสุราษฎร์นะครับขับรถเอ้ยขับ <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ดินะครับสุราษฎร์ขับมอเตอร์ไซค์มายังโรงเรียนนี้นะครับผมแล้วก็ดันไปเจอไอ้วิเชียนนะครับผมวิเชียนกับไอ้สันติสุขเดินด้วยกันนะครับสองคนนี้อยู่แก๊งโคทามินทั้งคู่นะครับ อ่าพี่สุราษฎร์ของเราไม่รอช้านะครับผมเข้าไป อ่าแป๊บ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 นะครับ <laughs> แป๊บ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  อ่าลบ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 นะครับผม อ่า <laughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ อ่าอ๋อครับหลังจากสุราษฎร์อ่าหลังจากพี่สุราษฎร์นะครับมาถึงยังโรงเรียนนะครับผมพี่สุราษฎร์ไม่รอช้านะครับพี่สุราษฎร์อ่าอันนี้พี่สุราษฎร์นะครับ พี่สุราษฎร์ได้ทำการ อ่า เดี๋ยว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 พี่สุราษฎร์ทำการกระทืบไอ้มิตรนะครับผมเอ้ยไม่ใช่มิตรดิอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุราษฎร์ทำการกระทืบวิเชียนนะครับผม วิเชียน อ่าวิเชียนคือคนแรกที่ต่อยไอ้อ๋องครับ แบบจมตีนนะครับผมทำให้วิเชียนนี่แบบหมดสภาพไปนะครับผมอันนี้พี่สุราษฎร์นะครับเฮ้ยบังอาจมารังแกน้องของข้านะครับผมก็เลยกระทืบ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 ยันยันนะครับวิเชียนก็เลยเลือดออกครับเลือดออกครับโอ้ยเลือดออกเยอะแยะครับโอ้ยจมตีนนะครับเรียกได้ว่าจังหวะนี้แบบจมตีนเสียหมาเลยครับสำหรับอ่าวิเชียนนะครับผม แต่นะครับผมแต่มันพีคอยู่จุดนึงครับ ไอ้สันติสุขครับ <laughs> อันนี้ครับไอ้สันติสุขนะครับผม สันติสุขโคทมินนะครับ สันติสุขโคทมินเป็นคนที่เดินมาพร้อมกับไอ้วิเชียนเมื่อกี้นะครับไอ้สันติสุขนะครับแทนที่จะไปช่วยเพื่อนนะครับได้ทำการทิ้ง <laughs> ได้ทำการวิ่งหนีครับไอ้สันติสุขไม่ช่วยวิ่งมันวิ่งหนีไปเลยครับฟิวไปเลยนะครับผมอ่านะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เลยอ่าเกิดการโพสต์ Facebook กันขึ้นนะครับผม อ่านะครับหลัง หลังจากอ่าไอ้สุราษฎร์ไอ้หลังจากพี่สุราษฎร์นะครับได้กระทืบไอ้วิเชียนนะครับแล้วไอ้สันสันติสุขไม่ไม่ยอมช่วยวิเชียนนะครับสันติสุขวิ่งหนีไปเลยนะครับผมแล้วสันติสุขนะครับก็ได้ทำการโพสต์ลง Facebook นะครับว่าอ่าแป๊บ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 อันนี้อันนี้คือ Facebook ของไอ้สันติสุขนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเองนะครับ ร้องไห้นะครับอือครับ ก็เลยเกิดวาทกรรมที่ว่ามึงสิเจ็บกายแต่กูสิเจ็บใจแล้วผมกูวิ่งหนีมาทั้งน้ำตามึงรู้ไหม มึงรู้ไหมว่ากูเจ็บปวดแค่ไหนที่กูไม่สามารถเข้าไปช่วยเพื่อนได้ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้สันติสุขนี่แม่งแมนชิบหายเลยนะครับผมคือคือเห็นเพื่อนโดนกระทืบนะครับแต่ว่าตัวเองวิ่งหนีนะครับเขาเรียกว่าวิ่งหนีทั้งน้ำตานะครับผม อ่านะครับหลังจาก เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับผม ไอ้วิเชียนนะครับผมวิเชียนคนที่โดนกระทืบเมื่อกี้นะครับจึงได้ทำการอ่า อ่าอันนี้วิเชียนนะครับผม วิเชียนนะครับผม ไอ้วิเชียนแห่งโคสมเอ้ยไม่ใช่โคสมิงดิ ไอ้วิเชียนแห่งโคทมินนะครับวิเชียนจึงได้ทำการ อ่าโพสต์ลง Facebook นะครับบอกว่าอ่า อะไรกันวะ เฮ้ยกูโดนกระทืบอยู่คนเดียวเพื่อนแม่งหนีไปเลยนับจากวันนี้ไปกูขอลาออกจากแก๊งโคทมินนะครับผมอ่าตอนนี้วิเชียนครับได้ออกจากแก๊งโคทมินไปที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าอย่างลบอย่างลบอย่างลบนะครับ หลังจากวิเชียนออกแก๊งโคทมินไปแล้วนะครับก็เกิดการสืบสาวราวเรื่องขึ้นมานะครับว่าทำไมอ่าวิเชียนนะครับถึงออกจากแก๊งโคทมินนะครับ ก็เลยสืบไปสืบมาครับก็เลยรู้สาเหตุว่าจริงๆคือไอ้มิตรมันไม่ยอมช่วยเอ้ยไม่ใช่มิตรดิ สันติสุขเออ ก็เลยสรุปออกมาว่าไอ้สันติสุขนะครับมันไม่ยอมช่วยนะครับผม อันนี้สันติสุขนะครับ อันนี้อ่าสืบไปสืบมานะปรากฏว่าไอ้สันติสุขมันไม่ไม่ยอมช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ช่วยนะครับผม สันติสุขจึงโดนขับไล่ออกจากแก๊งไปเหมือนกันนะครับผม เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับโปรดติดตาม part ต่อไปได้เลยนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใครอยากติดตามตอนต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ